กระทรวงวัฒนธรรมเขาก็ให้แต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับนะจัดการเสาะแสวงหาเมนูถิ่นนะครับนะที่ใกล้จะสูญหายนะครับเอามาประกวดกัน มาโหวตกันนะทุกฟัง77จังหวัด นะครับ มาดูกันหน่อยสุโขทัยอุตรดิตถ์นี่ติดอยู่อันดับไหนมั่งแล้วอาหารอะไรนะที่ติดอันดับ เรื่องนี้นี่นาง ยุธิกาอิสรางกูล ณ อยุธยาอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ก็ได้ลงนามในประกาศกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเรื่องผลการโหวต1จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นรสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 โดยมีรายการเมนูอาหารถิ่นที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกโดยได้รับการโหวตสูงสุดจากประชาชนทั่วประเทศ2ประเภทดังนี้รางวัลที่1นะครับมีรางวัลเดียวนะครับโล่รางวัลสำหรับเมนูอาหารถิ่นที่ได้รับผลโหวตสูงสุดระดับประเทศนะก็ได้แก่ หมูจำเหนียวนะครับหมูจำเหนียวอันนี้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะทุกฟัง ดูหน้าดูตาแล้วเหมือนกับหมูโคบ้านเรานั่นแหละ แท้ๆเลยเนี่ยเอา3ชั้นเนี่ยมาโค นะแต่รสชาติไม่รู้เป็นไงเนาะประเภทที่2โล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตร นะครับนะไม่ได้ตังค์นะ ไม่ได้ตังค์ ก็ ของแต่ละจังหวัดนะครับ ก็สูงสุดอันดับหนึ่งนะครับ นะไล่ไปเลยนะ70 กว่าจังหวัดเนี่ย นะครับอันดับหนึ่งที่ได้ประเภท2ในโล่รางวัลเนี่ยก็คือขนมขี้หนู ของกรุงเทพ อันนี้บ้านเรายังมีกินอยู่นะ ขนมหัวผักกาดกวนโรยถั่วลิสง ของกำแพงเพชรนะครับ แกงแคไก่เมืองนะของเชียงราย ขนมกลไทยเขิน ของเชียงใหม่ แกงมะแอะ ของจังหวัดตากครับ ขนมนวลแห้วของนครสวรรค์ครับ อันดับ7ขนมปาดงาม่อนจังหวัดน่าน อันดับ8ยำมะม่วงหนังหมูมะพร้าวคั่วของจังหวัดพะเยา ยำชาละวันเดินดงอันนี้แน่นอนของพิจิตร น้ำพริกเผากล้วยย่างรสถิ่นของพิษณุโลกครับ แกงหัวเอื้องจังหวัดเพชรบูรณ์ น้ำพริกน้ำปูเมืองแป้นะจังหวัดแพร่ครับ นะ ถั่วพูซิ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน จีนแดงนะจังหวัดลำปางครับ หลามบอนจังหวัดลำพูน อันดับที่16ต้มกะทิปลาตะเพียนของจังหวัดสุโขทัย นะสุโขทัยติดอันดับที่16นะครับ ลอดช่องเค็มของอุตรดิตถ์ติดอันดับที่17ครับนะตามสุโขทัยไปติดๆเลยนะ แกงไข่ผำใส่ใบหมากไฟของกาฬสินธุ์ครับ อันดับ19แกงไข่ผำของขอนแก่น อันดับที่20ก็หม่ำนะของชัยภูมินะครับ หมกจ้อของกินไทยล้อเมืองอุเทนของนครพนมครับ อันดับ22ก็ตำสมโคราช23ก็อุเอ้อปลาน้ำโขงจังหวัดบึงกาฬ24จรัวดง ของบุรีรัมย์ นะนึกภาพไม่ออกเลยเนาะ25ต้มส้มปลาบู่ของมหาสารคาม26หลามปลาคอมุกดาหารอันนี้พอจะมองภาพออกนะครับเอาปลาไปเผาแบบข้าวหลามนะ อันดับ27ก็กบพ่นไฟยโสธร นะไก่แกงไข่ผำ101นะครับ ไก่ซั่วสาวหลงจังหวัดเลย อาซอมนะของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แจ่วแมงแคงกับลวกผักปลาภูพานของจังหวัดสกลนคร นะอ่ะมีเยอะเลยท่านผู้ฟังครับนะเอาเป็นว่านะสรุปนะ สุโขทัยอันดับที่16อุตรดิตถ์อันดับที่17นะครับ เดี๋ยวไปอุตรดิตถ์ต้องไปลองหน่อยเนี่ยมีตรงไหนนะให้ชิมบ้างเนี่ยลอดช่องเค็มเนี่ย นะลอดช่องเค็มของจังหวัดอุตรดิตถ์เคยกินแต่ลอดช่องหวานๆนะเนาะ เดี๋ยวไปอุตรดิตถ์ลองมั่งนะครับส่วนต้มกะทิปลาตะเพียนนะครับ หากินยากเหมือนกันนะของโขทัยเดี๋ยวนี้นี่เขาส่วนใหญ่จะใช้ปลาสลิดนะใช้ปลาสลิดมาต้มกะทินะครับเค็มๆหวานๆมันๆนะอ่ะนะพูดถึงแล้วก็อยากจะลองน้ำลายไหลเหมือนกันเนาะ